โครงการของกระทรวงคมนาคมที่เป็นภาพสะท้อนและฟ้องประชาชนถึงความล้มเหลวในการบริหารงาน มีให้เห็นเป็นระยะระยะ ซึ่งใครที่มาดูแลกระทรวงหูกวางแห่งนี้ ก็มักจะสร้างปรากฏการณ์อะไรแปลกๆให้คนไทยได้เห็นกันตลอดเวลาต่อเนื่องกันมายาวนาน อาทิเช่น งานก่อสร้างที่เป็นถนนหนทาง สร้างไม่ทันไรก็พังชำรุดทรุดโทรม จะหาไอ้โม่งมารับผิดชอบก็ไม่มี อย่างดีก็แค่เปิดประมูลกันใหม่ กินกันไม่รู้จบ อภิมหาโครงการหนึ่งของกระทรวงคมนาคมที่หลายคนคงจำกันได้ ชื่อนี้ก็คือโครงการโฮปเวล หรือโครงการอนาคตที่สดใส เป็นอภิมหาโครงการที่เกิดขึ้น ตั้งแต่สมัยนายกชาติชายชุนวัน เป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีการเปิดประมูลสัมปทานการก่อสร้าง ทางยกระดับเพื่อแก้ปัญหาจราจร โดยผู้รับสัมปทานจะมีรายได้จากค่าโดยสารรถไฟฟ้า ค่าผ่านทาง และรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ตลอดเส้นทาง ผลการประมูล บริษัทโฮปเวลโฮลดิ้งของนายกอร์ดอนวู มหาเศรษฐีของฮ่องกง เป็นผู้ชนะเหนือคู่แข่ง มีการลงนามในสัญญาโดย นายมนตรีพงษ์พาณิชย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคกิจสังคม กับบริษัทโฮปเวลประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุของการสัมปทาน สามสิบ ปี มีกำหนดตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โครงการได้มีการตอกเสาเข็ม ขึ้นเสาตอหม้อ แต่สุดท้ายก็หยุดชะงัก โครงการก่อสร้างโครงการโฮปเวล สิ้นสุดลงในสมัยรัฐบาลนายชวนหลีกภัย สมัยที่สอง หลังจากดำเนินการก่อสร้างเป็นระยะเวลา เจ็ด ปี มีความคืบหน้าเพียง สิบสามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แผนงานกำหนดว่าควรจะมีความคืบหน้าอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงคมนาคมจึงได้บอกเลิกสัญญาสัมปทานอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และนายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ภายหลังจากการบอกเลิกสัญญา การรถไฟแห่งประเทศไทย ถือว่าโครงการทุกอย่างตกเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ และได้มีความพยายามนำโครงการที่สร้างเสร็จแล้วมาพัฒนาต่อ จากการศึกษาสรุปว่าจะนำโครงการบางส่วนมาใช้ประโยชน์ในรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดงเข้ม ช่วงบางซื่อรังสิต บริษัทโฮปเวลโฮลดิ้งได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในการยกเลิกสัญญาจากกระทรวงคมนาคม และการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นค่าใช้จ่ายจากการเข้ามาลงทุนเป็นเงินกว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ในขณะเดียวกัน การรถไฟก็เรียกร้องค่าเสียโอกาสในการใช้ประโยชน์จากโครงการเป็นเงินกว่า สองแสนล้านบาท โครงการดังกล่าวอยู่ระหว่างการฟ้องร้องคดียังไม่จบสิ้น เป็นโครงการที่นักลงทุนยักษ์ใหญ่จากฮ่องกงที่เป็นเศรษฐีระดับต้นๆของเกาะฮ่องกงและของโลกเตรียมมาลงทุนทำโครงการรถไฟยกระดับโดยยกระดับทำเป็นถนน แต่มีสามชั้น ชั้นที่หนึ่งเป็นช่องของรถไฟวิ่งเข้าเมือง ไม่ต้องติดตามแยกต่างๆเหมือนในปัจจุบันหากโครงการสำเร็จแล้ว ส่วนที่เหลืออีกสองชั้นเป็นเลนสำหรับรถวิ่งซึ่งเป็นการเพิ่มพื้นที่ถนนได้อีกด้วย หากโครงการนี้ทำสำเร็จก็เชื่อแน่ว่าจะไม่ทำให้จราจรบ้านเราตั้งแต่ย่านรังสิตยันเขตเมืองชั้นกลางไม่ว่าจะเป็นแถวดอนเมืองประชาชื่นบางซื่อสามเสนมักกะสันถนนเพชรบุรีตัดใหม่ไม่ติดขัดเหมือนอย่างทุกวันนี้แน่เพราะมีโครงการโฮปเวล มาช่วยกู้วิกฤตนั่นเองแต่นับตั้งแต่การเริ่มก่อสร้างโครงการจนมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่โครงการถูกทิ้งร้างกลายเป็นอนุสาวรีย์ให้ดูต่างหน้าบางจุดก็เป็นแท่งปูนขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านขวางหูขวางตาบางจุดที่ก่อสร้างยังไม่เป็นเสาตอหม้อก็ทิ้งร้างเพียงแค่เสาเหล็กข้ออ้อยผูกลวดถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นสนิมบางจุดมีต้นไม้มาเกาะดูรกหูรกตาชอบกล บางจุดมีประโยชน์ขึ้นมานิดนึงมีคนเอาโคมไฟฟ้าไปติดเพื่อเพิ่มแสงสว่าง ใครเห็นก็ขำไม่ออก ทั้งหมดนี้รัฐต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับเสาตอหม้อขนาดใหญ่เหล่านี้ที่ตั้งกันระเกะระกะเต็มเมืองไปหมด หรือว่าคดีความยังไม่แล้วเสร็จ ก็ต้องถามต่อไปว่าเมื่อไหร่คดีความใกล้จะเสร็จ แผนการดำเนินงานกับเสาตอหม้อเหล่านี้ ก็ต้องออกมาทันทีเพื่อสร้างทัศนียภาพใหม่ให้กับคนกรุงเสียที ที่แนะนำมาให้ตรงนี้ก็เพราะชาวบ้านถามมา ขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านที่มีปัญหาร้องเรียนส่งมาได้ที่ตู้ปน หนึ่งเก้าหนึ่งปนจ ลาดพร้าวแขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ เพราะที่นี่คือเวทีของท่านในช่วงชาวบ้านถามมา